พนักงานสามบาท
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เออเร็ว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 
<laughs> เร็ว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 
สู้สู้
บุย
สามบาท
โอ้เฒ่าแก่ยังมาหลายให้แท้
สามบาท
เออ โบยคำแพงนี่ล่ะ มาแต่เมืองไทยเมืองไทยเคยเฮ็ดบ่มาเฮ็ดอยู่ญี่ปุ่นนี่ล่ะว่าติ
พ่อจ้าพ่อแม่บ่เฮ็ดหยังงานเนื้อก็บ่ได้เฮ็ด
まだまだ。また明日。
เออเป็นหยังจังบ่ได้เฮ็ด
มีแต่พ่อกับแม่เฮ็ด
โอ้ยเนาะเฮื
พ่อกับแม่ย่านมือด้าน
อย่านมือด้าน ย่านลูกสาวมือด้านเลยบ่ให้เฮ็ดแล้วบัดนี้หนีมาเฮ็ดอยู่ญี่ปุ่นติปาด โอ้ยโพดโผ <laughs> เนาะเบิ่งเนี่ย
ゆうこ、
หืม
逆に、トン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 最後やるだからもうちょっと、あの、
อ่า
高くやらなきゃダメだよって。あ、明日な、明日。
อืมแจกผู้ใหญ่แล้วว่า ต้องเฮ็ดพูนๆไว้เพราะว่าเราสิเอาเครื่องจักรมาตำอยู่คั่นซั้นเดี๋ยวมันยุบลงมันสิ
やるのに。
ครับไอ
เหลือแค่เครื่องเดียวว่าซั่น
あれ、あれ、
เดี๋ยวจะ
くれなんだもん。
อัดลงไปอีกเกิน
อืมแล้วว่าตอน แล้วว่าต้องใส่พูนๆ
お題もどこやだから
ครับ
แล้วบัดนี้เราจั่งเราสิได้ตำต้องพูนไว้ซะเกินบัดเราตะเราไอ้สิเอา
置いといていいにやれよって。
อันนี้ก็จะ
เครื่องจักรมาตำตำ
やだよ。
ว่ามันพอเราจะให้ใช้น้ำมันครับขอบหนาเขาอย่างโคตรต่ำ
ตำตำ
やだよってだって日本語だっぺ
อืมใส่ไปโลด
เหลือหลายครับ
なんか。
ฮะ
おめえじゃ使い方も把握っての。
หินพอเบิดวัดเชิง
บ่ใส่โลดเพราะว่าขอขอเราก็สิได้เอาเราสิได้เอาใส่
ครับ
なんで
อยู่รอมื้อนี้เพราะว่าเวลาน้ำมันไหลลงแม่ลูก
なんでまんめよ。
คันว่าหมองนั้นแต่งไว้ถ้ามันว่ามันสิจืดนี่เขาก็
ใส่
そうけ。
ใส่ก็ได้
เออหม้องหั้นก็ต้อง
ครับ
อืมก็ต้องใส่อยู่เพราะว่าอันอัน
ちゃんとまでやったから。
มันอิหยังกะล่ะเราเฮ็ดอันนั้นเนาะ
アスファルトやったらなぜ暑くしょうがねえと。
ถ้าเสียเฮายาง
อืม
จะเช็ด
ถ้าขุดหลักใส่หั้นซะเกินค้ำขามันซะเกิน
違う、楽しゃねっての。
ก็ใส่อยู่
ใส่ต้องใส่พูนๆนั่นแหละ
草、草とかそういうのは楽だけど、暑い、暑いとまず。
เบ้ยพนักงานมาแต่เมืองไทย เบ้ยอยู่เมืองไทยบ่เคยเฮ็ดเด้อค่ะเด้อมาเฮ็ดอยู่ญี่ปุ่นนี่ล่ะ
俺じゅうねんまえにやったことあるんだもん、これ全部来た。
หินเมืองไทยบ่งาม
อืม
言わないもんね、さ、やんないけど、暑いやなずって。
อืม ของญี่ปุ่นนี่งามบ่ติ
โอ้ย
先生、本当に。
หินงามเนาะ มันบ่คือไทยไทยเหลืองต่ำ
ฉันมาสั่งแท้สองคนนี่สู้แต่ละมื้อสู้พากันกินนั่งเป็นประธานกินแต่เหล้าแต่เบียร์นี่
そんな、いや、本当に暑いよ。うん、だから、その辺考えた方がいいって親父に言ったら、
เอ้ซุมเปียง
やんなくていいよ。
เงินตัวนี้
ไปดีละจะได้อย่างนั้น
ใส่เด้อ สิได้เอาเครื่องอัดแล้วนี่
ครับ
ได้เอาเครื่องอัดตบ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 ลงไป
お前酔っ払ってんだもん。どこで飲んだの？
ใกล้สิเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะเฮ็ดมือละเล็กละน้อย
行ったな、行ったな。いろいろってあんめよ、この。どこで飲んだいろいろと、お前飲むとかんめよ。ん？
อืม ทำวันละนิดละหน่อย ใกล้สิแล้วแล้วจักหน่อยนี่
嫁に怒らんなかったの？
บัดนี้มุงหลังคาหม้องนี้แล้วแล้วก็สิมีหม้องอันนั้นอันนี้เนาะ
バレ酔っ払っても。
จัดหม้องนี้ออกมันก็สิเรียบร้อยขึ้นไปแต่ละอย่างแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะสู
そんでここまで運転して、こんな行くとしたら運転してダメだってお前ふざけてんな、お前。
คอยเฮ็ดไปเทิงเฮ็ดงานอย่างอื่นนำเนาะมันก็ธรรมดาล่ะ
だったら行くよね。どこでも行けよ。
ป๊าด เบิ่งบริเวณรอบๆสวนเด้อค่ะเด้อ
飲んだ時は安全だっぺよ。
สวนรอบๆสวนค่ะ เบิ่งดูซุมนี่เขาก็มานั่งชิลคักแท้เนาะนี่มากอกซับในนางนั่นสองคนนั่น
録音してやったね。
อืม โอ้ยยอม ส่ำนี้ล่ะเนาะค่ะเนาะบรรยากาศชิลๆยามมื้อแลงตอนเลิกงานเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ